กดดันแค่ไหนก็เอาอยู่ น้องต้นข้าวคุมเวทีได้หมดค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะๆด้วยนะคะ ผ่านไปอีกแล้วนะคะสำหรับงานของน้องต้นข้าว ซึ่งงานที่ผ่านมาก็เป็นงาน private เป็นงานส่วนตัว ดังนั้นเราจะไม่ได้เห็นแบบบรรดา FC มาให้กำลังใจน้องกันเยอะแยะมากมาย แต่ว่าน้องต้นข้าวก็ทำได้ดีมากๆค่ะ แต่ทีนี้แต่ละเวทีที่น้องไปทำการแสดงจะมีบททดสอบให้เด็กคนนี้ ไม่ว่าจะเป็นบททดสอบเล็กบททดสอบน้อยนะคะ แต่น้องต้นข้าวก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย บททดสอบอย่างเช่น เรื่องดินฟ้าอากาศ ฝนฟ้าไม่เป็นใจบ้างละฝนตกบ้างละหรือไม่ก็ในช่วงที่แบบอากาศร้อนๆอบอ้าว หรือบางวันที่น้องทำการแสดงตอนกลางวันแล้วโอ้โหแดดร้อนอบอ้าวกันอย่างเงี้ย มันเป็นบททดสอบที่เด็กคนเนี้ยจะสามารถทนต่อสถานการณ์ต่างๆได้หรือเปล่า ไหนจะในเรื่องของการที่น้องเป็นตู้เพลงเคลื่อนที่ ดังนั้น หน้าเวทีก็จะมี FC แบบว่าไปหยอดขอเพลง แต่ละเพลงแน่นอนค่ะว่ามีกฎหมายคุ้มครองในเรื่องลิขสิทธิ์ แต่น้องจะแก้สถานการณ์ได้ยังไง จะไม่ร้องเลยก็ไม่ได้ จะร้องก็เสี่ยงต่อลิขสิทธิ์ น้องก็อาจจะมีหลบเลี่ยงในเรื่องของการ ร้องแบบสดๆให้ฟังสักท่อนหนึ่งหรืออะไรแบบนี้แหละ นั่นคือเป็นการแก้ไขสถานการณ์ของน้อง หรือบางทีอาจจะ เจอกับ FC ด้านหน้าหลากหลาย บางคนก็อาจจะต้องการแบบนี้ต้องการแบบนั้น หรือบางคนอาจจะแบบมาหอมแก้มบ้างจับแก้มบ้างอะไรต่างๆนานาที่น้องจะต้องแก้ไขสถานการณ์ แต่ทีนี้งานที่ผ่านมาก็เป็นบททดสอบน้องต้นข้าวเช่นเดียวกันค่ะ ผู้คุณรู้ไหมคะว่าบททดสอบงานที่ผ่านมาซึ่งเป็นงานเลี้ยงรุ่นงาน private นี่แหละ มีบททดสอบอะไรให้น้องต้นข้าวบ้าง บททดสอบที่ว่านี้ก็คือ ปกติน้องต้นข้าวไปทำการแสดงด้านหน้าเวทีก็จะมี FC แบบเยอะมากเลย ที่มาให้กำลังใจน้อง ไม่ว่าจะเป็น FC ที่ มีช่องแพลตฟอร์มของตัวเองช่อง YouTube ต่างๆ หรืออะไรก็แล้วแต่หรือ FC ที่มาฟังเพลงมาให้กำลังใจ ดังนั้นนะคะน้องจะมีความรู้สึกแบบ อุ่นใจที่ด้านหน้าเวทีน้องรู้อยู่แล้วว่าเขามาเพื่อน้องแน่นอนเลย แล้วงานที่ผ่านมาจะเป็นงานที่เขา มาสังสรรค์กันเฉพาะกลุ่มถูกไหมคะ ดังนั้นแน่นอนค่ะว่า น้องต้นข้าวก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่พวกเขาชื่นชอบในเพลงของน้องอยู่แล้ว แต่ทีนี้คือมันจะไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ทุกคนจะมุ่งมาที่น้อง นั่งมองน้อง นั่งชื่นชมน้อง แต่อันนี้เขาอาจจะมีการคุยกันสังสรรค์การพูดคุยกัน แล้วก็ได้ฟังเพลงเพราะๆกับจากน้องต้นข้าวไปด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครจำได้ที่น้องพูดบนเวทีถูกไหมคะ น้องก็จะบอกว่าประมาณ มีความกดดันเล็กน้อยแหละ ที่ปกติน้องจะเจอคนเยอะแต่อันนี้อาจจะน้อยกว่า ในวันที่ผ่านมา ซึ่ง สำหรับที่บางคนพอเจอกับสถานการณ์อย่างเงี้ยบางทีก็ ไม่สามารถจะแก้ไขสถานการณ์ได้คือไปไม่เป็นก็มีนะทุกคน อย่าลืมว่าบนเวทีมีน้องต้นข้าวคนเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานพิธีกรก็ดีนะคะ entertain นอกจาก entertain ในเรื่องการร้องเพลงแล้ว อาจจะมีพักเบรกนิดหน่อยในการ พูดคุยหรือมีการหยอกเย้าหรือมีการแซวเล่นกัน ซึ่งน้องต้นข้าวนะคะก็ทำได้ดีมากๆ คือมีเรื่องมาเล่าเล็กๆน้อยๆ คือด้วยความว่าพออยู่บนเวทีน้องต้นข้าวจะมีความเป็นมืออาชีพเป็นผู้ใหญ่มากๆเลย ซึ่งนะคะ อย่าคิดว่าบางคนบอกอ่ะก็ศิลปินคนอื่นเขาก็ทำกันได้ไม่เห็นแปลกแล้วน้องต้นข้าวจะแตกต่างจากคนอื่นได้ยังไง แตกต่างค่ะ เพราะว่าหลายๆคนที่พวกคุณพูดถึงหรือบางคนอ้างถึงน่ะเขามีวัยวุฒิเท่าไหร่แล้วอายุเขาเท่าไหร่แล้วประสบการณ์บนเวทีเขาเท่าไหร่แล้วคะ อย่าคิดว่าน้องต้นข้าวตอนนี้เป็นศิลปินเป็นนักร้องอาชีพนะคะ ต้องดูอายุของน้องด้วยว่าน้องเป็นแค่เด็กหญิงอายุ 13 ปีมาหมาดๆแต่ว่าน้องสามารถที่จะ แก้ไขสถานการณ์ด้วยตัวเองตัวคนเดียวเลย คุมเวทีคนเดียวอยู่เลย แต่ถ้าเกิดว่าอย่างบางคนบอกว่าศิลปินคนอื่นเขาก็ทำได้ น้องต้นข้าวไม่เห็นจะแตกต่างเลย นั่นหมายความว่าคุณแอบที่แบบชื่นชมน้องโดยที่พวกคุณไม่รู้ตัวเลยตรงไหน ก็เพราะว่าพวกคุณคิดว่าน้องต้นข้าวคือผู้ใหญ่คนหนึ่งอะเห็นไหมคะ นั่นหมายความว่าน้องต้นข้าวน่ะมีความเป็นมืออาชีพเกินวัยของตัวเอง และงานเมื่อวานลองเอาเราไปเปรียบเทียบกับน้องดู คิดว่าเรายืนอยู่บนเวทีดูนะคะว่ามันจะมีความกดดันมากขนาดไหน ที่ด้านหน้าเวทีอ่ะคือ มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่กันทั้งนั้นเลย และหลายคนนะมี ด้วยฐานะด้วยอาชีพการงานของ ที่เคยทำอาจจะเป็นอดีตของคนที่แบบเป็น ทหารตำรวจก็ได้มียศมีเกียรติมีฐานะมี อาชีพที่ดีแล้วคิดดูนะคะว่า ความกดดันที่เด็กน้อยคนหนึ่งอายุเพียงแค่13 ปีจะต้องคุมเวทีร้องเพลงนะน้องไม่ต้องห่วงหรอกค่ะน้องร้องเพลงเพราะอยู่แล้วไม่ว่าจะเวทีเล็กเวทีใหญ่เรื่องร้องเพลงอ่ะน้องสามารถทำได้ดีอยู่แล้วแต่ว่าในการโชว์ตั้งแต่ต้นจนจบอะพวกคุณน้องอยู่คนเดียวและสามารถที่จะ เก็บความรู้สึกของตัวเองความกดดันน่ะปกตินะคือน้องอ่ะหน้าเวทีทั่วไปเราจะเห็นว่าน้องอาจจะแซวยูทูบเบอร์ท่านนี้แซวยูทูบเบอร์ท่านนู้นแซว FC คนนู้นคนนี้ด้านหน้าเวทีแต่งานเมื่อวานเป็นงานที่น้องจะต้องเก็บอาการทุกๆอย่างเก็บการเล่นทุกๆอย่างให้มีความเป็นผู้ใหญ่ ทุกคำพูดทุกการกระทำน้องจะทำไม่เหมือนกับเวทีทั่วๆไปเพราะว่างานมันเป็นรูปแบบแบบ มันจะแบบเป็นไม่เชิงแบบทางการนะแต่ว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างสำรวมไงดังนั้นนะคะความกดดัน มันเยอะมากอยู่แล้วที่น้องจะต้องแบบ เก็บอาการต่างๆจะล้อเล่นอะไรมากก็ไม่ได้จะเล่นเกินไปก็ไม่ได้จะไม่มีการพักเบรกพูดคุยเลยขึ้นไปร้องเป็นตู้เพลงอย่างเดียวเลยมันก็ไม่ใช่เพราะงั้นพวกคุณคิดดูว่าในหัวของน้องอ่ะ ในระหว่างที่จับไมค์พูดหรือว่าจับไมค์ร้องเพลงอ่ะ เด็กน้อยคนหนึ่งอายุ13ปีน้องคิดอะไรอยู่ในหัวบ้างทุกคำพูดของน้องทุกการกระทำทุกเสียงร้องที่เปล่งออกไปน้องจะต้องใช้ทั้งสติใช้ทั้งความคิดใช้ในความสามารถในทุกๆอย่าง เด็กน้อยคนนี้อายุ13ปีทำได้สุดยอดมากๆและน้องสามารถฝ่าด่านความกดดันต่างๆไปได้แล้วก็จบงานได้อย่างสวยงามมากๆปรบมือค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นชื่นชมน้องกันเยอะๆนะคะ